เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ว่างไปสองวันในการที่จะอัดคลิปทำ YouTube เพราะว่ามีการจัดเสวนา เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องแผ่นดินพระปิ่นเกล้า โดยท่านอาจารย์จุลพศรพนมวรรณชยาและผมก็ได้หารือกันเมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมา อยากจะถ่ายทอดประวัติศาสตร์ชาติไทย ให้แก่สังคมทั่วไปเนี่ยได้รับทราบให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น เขาเห็นตรงกันว่าคนไทยยุคใหม่ไม่มีความรู้ใดๆ เรื่องรากฐานประวัติศาสตร์ เรื่องการเสียสละของบรรพชนแห่งชาติ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพระมหาบารมี พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ รัชกาลต่างๆในราชวงศ์จักรีที่ทำให้พวกเรามีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายในทุกวันนี้ จึงสมควรที่จะแสดงความกตัญญูกตเวที เราทำสิ่งใดไม่ได้มาก ก็ใช้ความรู้ที่มีเผยแพร่ต่อไปให้ผู้คนทั้งหลายได้ประจักษ์ กิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกที่ได้กรุณาให้พื้นที่โดยใช้ห้องเรียนออนไลน์ Cisco WebEx ก็มีท่านที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่อเนื่องกันมาโดยตลอดนะครับ เราก็พูดคุยกันถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มาจนถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเมื่อวานเราพูดถึงพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งฝรั่งเรียกว่า The Second King ท่านก็มีสถานภาพเทียบเท่าพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งในราชวงศ์จักรีเช่นเดียวกัน เรื่องราวของพระองค์นั้นก็ไม่ค่อยมีผู้คนเข้าใจอย่างถ่องแท้และแพร่หลาย เราจึงพูดคุยกันใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงยังไม่จบครับ ในวันพุธหน้าเราจะมาต่อกันเรื่องวิกฤตการณ์วังหน้าสำหรับท่านที่สนใจก็ขอเรียนเชิญได้มาร่วมกิจกรรมกัน ทางแอปพลิเคชัน Cisco WebEx ครับ วันพุธหน้าเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ เรียนเชิญทุกท่าน ผมได้นำเสนอรหัสต่างๆไว้ในหน้าจอนี้แล้ว และอยากจะเรียนถึงกิจกรรมค่ำวันนี้เวลาทุ่ม ท่านสโรบลท่านประธานสภาธุรกิจออสเตรเลีย ก็ได้กรุณาให้เกียรติมาให้ข้อมูลความรู้แก่เราในเรื่องเกี่ยวกับตลาดสินค้าในออสเตรเลีย ซึ่งสินค้าไทยนั้นมีลู่ทางมากมายครับที่จะขยายตลาดในพื้นที่นั้น เพียงแต่ว่าเรามีความรู้ความเข้าใจและมีการ บริหารกิจการด้านกลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสมหรือไม่ เพื่อเอาชนะคู่แข่ง ซึ่งตอนนี้คู่แข่งที่สำคัญก็คือเวียดนามและอินโดนีเซีย ท่านที่สนใจในเรื่องนี้ก็เรียนเชิญร่วมเสวนากัน ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงคืนวันนี้ครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนท่านก็คงได้ทราบข่าวเรื่องสภาล่มนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเหยียดหยามอดสูเป็นอย่างยิ่ง ผมก็มีความรู้จักมาคุ้นกับสส บางคน แล้วก็สวหลายคน พวกสสน่ะก็รู้จัก อาจจะไปเรียนหลักสูตรด้วยกันบ้าง รู้จักตามหน้าที่การงานบ้าง ซึ่งผมไม่ได้สนิทสนมอะไรกับคนพวกนั้น แต่สวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการเก่าที่ผมรู้จักมักคุ้นกัน ผมก็พยายามหาข่าวว่าความจริงแล้วมันเกิดสิ่งใดขึ้นมา ก็ได้รับข้อมูลตรงกันนะครับว่ามี คนไปโทรศัพท์ล็อบบี้ ให้ออกจากห้องประชุม แล้วก็ถ้าหากนั่งอยู่ก็ไม่ให้แสดงตน เพื่อต้องการให้สภาล่ม หลังจากที่มีการตรวจสอบหลายๆกระแส ปรากฏว่าคำตอบตรงกัน บางคนก็บอกกับผมด้วยว่า จะให้ทำยังไง ใครๆเขาก็ทำกัน ไอ้คำพูดอย่างเงี้ย ที่จริงแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วครับ ผมก็พยายามจะไม่มองเขาในแง่นั้น แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นผม ผมจะไม่พูด และผมจะไม่ทำ คำว่าใครๆเขาก็ทำกันนะ เป็นคำแก้ตัวของคนชั้นต่ำที่ถูกจับผิดได้ แล้วไม่มีหนทางที่จะแถไถต่อไป เช่น ขับรถผ่าไฟแดง ตำรวจจับ ก็จะ ทะเลาะกับตำรวจ บอกว่า เอ้า ผมก็เห็นใครๆเขาก็ทำกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณสี่แยก ที่จริงแล้วถ้าไม่มีป้ายบอกให้เลี้ยวซ้ายได้ เขาจะเลี้ยวไม่ได้ ถ้าหากได้ไฟแดงก็ต้องรอจนกว่าจะได้ไฟเขียวแล้วจึงเลี้ยวซ้ายที่สี่แยก บางสี่แยกมีป้ายบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายได้ เขาใช้คำภาษาผิดๆว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ซึ่งคนที่เขียนข้อความเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องภาษาไทยก็ใช้ภาษาแบบหยาบๆตื้นๆแบบนี้เอง ถ้าหากมีป้ายอย่างนั้นก็เลี้ยวได้ ถ้าไม่มีป้ายเลี้ยวไม่ได้ นี่ก็คือหลักทั่วๆไปเป็นหลักพื้นฐาน แต่ท่านก็ทราบดีคนไทยส่วนใหญ่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มักง่ายเข้าว่ามันก็จะเลี้ยวกัน ฉะนั้นพอมี บางคนเลี้ยวไป แล้วก็ถูกตำรวจที่เขาอยู่อีกฟากหนึ่ง เขาเรียกมา มันก็จะตอบว่าใครๆเขาก็ทำกัน คำแก้ตัวเงี้ยน่าดูถูกเหยียดหยาม ในสมัยก่อนผมก็รังเกียจมาก เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ ผมก็ดูมันเฉยๆแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเทียบเคียงกันแล้วผมจะไม่ทำเท่านั้น จึงอยากจะเตือนท่านที่ ติดตามช่องนี้และเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันว่าคำนี้อย่าพูดครับ เวลาเราจะชี้แจง เรื่องใดก็ตามถ้าเราไม่ผิดเนี่ยก็ต้องยึดหลักว่าทำเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าเราทำผิดจริงๆอ่ะก็ยอมรับไปเถอะครับ เราจะได้ดัดสันดานตัวเองด้วยว่าทีหลังจะได้เข็ด ผมก็โดนใบสั่งอยู่เป็นประจำเหมือนกันปีหนึ่งสองสามครั้ง เพราะว่าขึ้นทางด่วนแล้วบางครั้งเนี่ยก็ใจร้อน ขับรถเร็ว เขาก็ส่งใบสั่งมาที่บ้าน ไอ้ลูกสาวมันก็ไปจ่ายให้โดยโอนโอนโอนเงินไปนะครับ แล้วมันก็บ่นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ ทำไงได้ก็มันเป็นความจริงอ่ะ <laughs> ก็ก็บอกไปเออขอโทษทีนะ เผลอไปหน่อยหนึ่งเพราะว่า ความเร็วบางทีมันต่างกันที่เขากำหนดไว้ สิบยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยเราไม่รู้สึก เวลาขับรถที่ออสเตรเลีย เขากำหนด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมขับ เจ็ดสิบ ผมไม่รู้สึกครับ ถ้าหากไม่มองไอ้มิเตอร์เนี่ย มาตรวัดเนี่ยก็จะไม่ทราบ พอกลับมาถึงกรุงเทพ สามอาทิตย์ ใบสั่งตามมาจากเมืองอดิเลด บอกว่า ขับรถเร็ว มีรูปถ่ายมาเรียบร้อยเลย ให้ อ่าเสียค่าปรับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ถ้าคิดว่าไม่ผิดให้ไปขึ้นศาล ศาลจะตัดสินให้ ผมก็โอนเงินไปให้เขาก็ก็จบไป ตอนนั้นขับรถโฮลเดน ก็ไม่ได้แก้ตัวอะไรหรอกครับ ผิดก็มันก็คือผิดนั่นแหละ ทำยังไงได้ แล้วก็พยายามระมัดระวังตัวไว้ พยายามมีสติเท่านั้นเอง แต่อย่าแถครับ คนดีๆไม่แถ ใครๆเขาก็ทำกัน หรือบางทีก็บอกว่าแล้วจะให้ผมทำยังไง เหมือนไอ้สวที่ผมถามเนี่ยว่าถ้ามึงทำอย่างนั้น เขาบอกว่า ใครๆเขาก็ทำกัน มันโทรศัพท์มาจิกให้ผมออกจากห้อง แล้วจะให้ผมทำไง ถ้าคนดีๆเขาไม่ถามคำนี้หรอกครับ ทำไงเองก็ทำตามหน้าที่สิ หน้าที่สสสวเองต้องเข้าประชุม เองก็ต้องเข้าประชุม เองจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เองก็แสดงความเห็นออกไป เวลาเขาขอคะแนนโหวตเองก็โหวตไปสิ ไม่ได้บังคับนี่หว่า เองจะต้องโหวตร้อยโหวตห้าร้อยบ้าบอคอแตก ก็แล้วแต่เอง แต่เองหนีออกมาไม่ได้ นี่แหละคือความเลว ไม่ใช่ว่าโหวต ข้อใดแล้วจะเป็นความเลวข้อใดเป็นความดีไม่ใช่ เพียงแต่ว่าไม่ทำหน้าที่ เรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เราต้องสอนคนไทยของเราเนี่ยให้มีสิ่งที่เรียกว่า responsibility มี integrity คนไทยส่วนใหญ่ไม่มี พวกมากลากไป เวลาจะทำสิ่งที่ดีแต่ว่าแตกต่างกับคนอื่นเขา ก็ยืนหยัดไม่ได้ ไม่แน่นใจในตนเอง อะไรดีก็ยืนหยัดอย่างนั้นครับ ไม่ต้องไปสนใจพวกเศษขยะ เพราะว่า ยาคาหรือสวะนะมันมีมากมาย กอกล้วยไม้มีนิดเดียว เราจะยอมเป็นกอสวะ หรือจะเป็นกอกล้วยไม้ มันก็แล้วแต่พื้นฐานของแต่ละคนนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมขอยืนยันว่าต้องยืนหยัดความถูกต้องเอาไว้ในทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากไม่มีหลักคิดอะไร ก็หลักศีลนะครับ แค่ศีลห้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ไม่ว่าจากคนทั่วไปนะครับ แม้แต่พระภิกษุก็รักษาไม่ไหวแล้วครับศีลห้าเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งข้อสี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมาก ไม่ใช่แค่พูดปดอย่างเดียวนะ ไม่พูดปดแล้วจะผ่านไม่ใช่นะครับ ต้องหาความรู้ผมไม่มาสอนเรื่องนี้ ในในครั้งนี้หรอกครับ เพียงแต่ว่าเราต้องซื่อสัตย์และต้องยึดหลักเอาไว้ เช่นว่าเรื่องการลักทรัพย์ เอาละฉันไม่เคยขโมยของใครเลย แล้วทำไมมาว่าอะไรฉันอีก ฉันผ่านแล้วข้อสองแน่ใจเลยครับ ท่านดูคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้ ถ้าเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยเขาก็ติดโปรแกรมแอปพลิเคชันมาให้ที่เป็นพื้นฐานอยู่ในเครื่อง ท่านไม่ต้องไปหาซื้อ แต่ถ้าท่านซื้อคอมพิวเตอร์ ส่วนใหญ่ก็ใช้ Windows เพราะคุ้นเคยกัน Windows โอ เอส และยังมีชุด Office อีก ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint ไม่ว่าจะเป็น Word ไม่ว่าจะเป็น Excel และอื่นๆเนี่ย พวกนี้เขาขายนะครับ ไม่ใช่ของฟรี แต่ทำไมเวลาซื้อบางคนมีติดเครื่องมาเลย ไอ้นั่นแหละครับ ผู้ร้ายมันใส่มาให้ หรือมิฉะนั้นท่านก็ไปซื้อ ซอฟต์แวร์เถื่อน แถวฟอร์จูนแล้วก็มีคนรับจ้างลงเรียบร้อยเลย จะเอาโปรแกรมอะไรลงให้ได้หมด นั่นแหละครับ ลักทรัพย์ครับ เพราะว่า แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมพวกนั้นไม่ใช่ของท่าน ท่านไม่มีสิทธิ์ เป็นของเจ้าของของเขา Windows ก็เป็นของ Microsoft ใช่ไหมครับ Acrobat ก็เป็นของบริษัท Acrobat แล้วทำไมต้องไปขโมยเขา มีครั้งหนึ่งนานแล้วครับ ผมไปซื้อแล็ปท็อปมาใหม่ เมื่อปีก่อนเนี่ย ผมเตรียมจะสอนหลักสูตรวิชาภัยพิบัติใช่ไหมฮะ ผมก็ไปซื้อ Windows มา แต่ก็เป็น Windows สามหกห้า ใช้ได้ปีเดียว ผมก็ซื้อมาใส่เครื่องของผม ผมใส่ไม่เป็น ก็มีลูกศิษย์เดินเข้ามา ก็ถามว่าใส่เป็นไหมช่วยทำให้หน่อยสิ เขาก็เอากล่องไปดู เขาบอกอาจารย์ทำไมไปซื้อของแท้มาเนี่ยต้องเป็นหลายพันนะ ก็ใช่ดิเกือบ สองพันนะ โอ เอส Windows อะ แล้ว อาจารย์ทำไมไม่ไปซื้อแถว Fortune ให้เขาลงให้ด้วยเบ็ดเสร็จ ห้าร้อยบาท จะเอากี่โปรแกรมก็ได้ ผมก็เลยสอนเขาไปว่านั่นมันลักทรัพย์มันขโมยของนะครับ ผมกลัวตกนรกผมไม่ทำหรอก ผมลง โอ เอส เพราะผมคุ้นเคย แต่ว่าชุด Office เนี่ยมันไม่จำเป็น เพราะว่ามีโปรแกรมฟรีที่เรียกว่า Open Source เนี่ยเขาให้ฟรีเนี่ยมีหลายอย่างที่คล้ายๆกัน PowerPoint ไม่ต้องไปซื้อเขาก็ได้ ก็มี โปรแกรม Presentation หลายโปรแกรมที่เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วแจกฟรี หรือมิฉะนั้นถ้าไม่ใช้ โอ เอส ก็ใช้ Ubuntu ก็ได้ สมัยก่อนก็มีปลาดาว ผมทำอย่างเงี้ยหลายคนมันก็มองเป็นตัวไอ้ตัวประหลาด บอกอาจารย์ทำไมโง่นะ แค่ไปซื้อแผ่นโปรแกรมมาแผ่นละร้อยเดียวจะลงอะไรก็ได้เนี่ย ผมก็เลยต้องสอนเขาไป แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่เชื่อ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ ผมว่าทั้งหมดเลยแม้แต่ท่านนะถามตัวเองเลยครับว่าท่านใช้โปรแกรมเนี่ยเถื่อนหรือว่าเป็นโปรแกรม license ถ้าท่านใช้โปรแกรมเถื่อน ข้อสองไม่ผ่านครับ ขโมย ขโมยของเข้ามา บางคนมันก็บอกว่า เฮ้ยเขารวยแล้วอาจารย์เอามาให้แค่เนี้ย จะเป็นอะไรนักหนาใครๆเขาก็ทำกัน นี่ครับผมได้ยินคำนี้แล้วผมหงุดหงิดทุกที ก็ความชั่วมันทำอ่ะ แล้วทำไมต้องไปทำตามมันล่ะ แล้วก็ยืนของเราสิครับ ทำไมจะต้องไปลอยตามน้ำเหมือนกอสวะหรือว่ากอขี้หมาลอยน้ำไปลอยน้ำมา และยังมาบอกว่าคนอื่นที่ทำถูกต้องเป็นเรื่องผิด พวกคนไทยเราเนี่ยครับคุ้นเคยกับความชั่วความผิดจนกระทั่งคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ข้อความต่างๆที่เขียนกันมาประดิษฐ์ประดอยโดยพวกมีปมด้อย อยากจะให้คนไลค์คนแชร์เนี่ยมีเยอะมากๆเลย แล้วคนทั้งหลายไม่มีหลักคิด พออ่านดูลื่นๆหูก็แชร์กันต่อไป ยกตัวอย่างเช่น มันบอกว่า ไหว้พ่อแม่ก็เหมือนไหว้อรหันต์ อ่าอันนี้ก็อยากจะยกยอฟังดูลื่นหูใช่ไหมครับ แต่ คนที่มีความคิดลองตรองสักนิดมันถูกไหม พระอรหันต์คือผู้ที่ดับกิเลสทั้งมวล กิเลสสามประเภทใหญ่ๆ โลภะโทสะโมหะ ผู้ที่ดับได้ทั้งหมดเรียกว่านั่นก็คืออยู่ในสถานะพระอรหันต์จะยังมีมนุษย์มีชีวิต อยู่หรือปรินิพพานไปแล้วไม่สำคัญ ถ้าหากดับกิเลสได้หมดเรียกว่าพระอรหันต์ ถ้าดับไม่หมดก็ลดหลั่นลงมา ต่ำสุดคือพระโสดาบัน ประหารโทสะได้แต่ประหารโลภะและโมหะไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว พ่อแม่เราเนี่ยท่านดับอกุศลจิตหรือว่ากิเลสได้หมดหรือไม่ ถ้าท่านดับได้หมดแล้วท่านก็คืออรหันต์แต่ท่านนั้นดับไม่ได้หมด ท่านไม่ใช่อรหันต์แล้วจะมาเทียบว่าพ่อแม่คืออรหันต์ไม่ได้ เห็นไหมครับมันเล่นคำเล่นภาษาจนกระทั่งบิดเบี้ยวไปหมดผู้คนก็ไม่รู้เรื่อง หลักคิดก็ไม่มีเรื่องพุทธศาสนาก็ไม่ไม่รู้เลยก็ลอยตามน้ำกันไปพูดกันไปผิดๆมากมายเมื่อวานผมก็เห็นคนหนึ่งมาบอกว่าอาชีพที่ลำบากยากเย็นไม่มีเงินเดือนแต่ต้องทำคืออาชีพแม่ เฮ้ยไอ้บ้า ภาษาไทยเนี่ยต้องใช้ถูกแม่ไม่ใช่อาชีพแม่คือสถานภาพ ตอนนี้การที่ใช้ใช้ภาษาผิดๆแล้วก็มั่วกันไปเนี่ยนะครับและยอมตกเหวกันไปเพราะอะไรครับ เพราะมันลื่นหูสำหรับคนโง่ๆแต่คนที่มีปัญญาจะรู้เลยว่ามันคนละเรื่องกันเลยเทียบกันไม่ได้เลยการที่ใช้ภาษาผิดๆทำให้ภาษาเนี่ยหมดขีดความสามารถในการสื่อสาร ตอนนี้ พอสื่อสารกันไม่ได้โดยใช้ภาษาเดียวกันเนื่องจากว่าความหมายมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วเนี่ย ภาษามันก็ทำงานไม่ได้ ก็เหมือนกับเรามีเครื่องรับส่งวิทยุ เวลากดคีย์อยู่ในภาคส่ง ปรากฏว่าแบตเตอรี่มันบิดเบี้ยวมันไม่ยอมส่งกระแสไฟฟ้าไปหรือมิฉะนั้นมันส่งสัญญาณวิทยุไปแต่กระท่อนกระแท่นผู้รับก็รับไม่รู้เรื่อง งั้นการสื่อสารครั้งนั้นก็ล้มเหลวเช่นเดียวกันการใช้ภาษาผิดๆมันจะส่งผลให้การสื่อสารเนี่ยล้มเหลวเมื่อการสื่อสารล้มเหลวไม่สามารถทำความเข้าใจให้ตรงกันได้ ก็หมดความหมายในการใช้ภาษา ถึงแม้ว่าภาษาเนี่ยจะมีความเข้าใจชัดเจนกันอย่างเต็มที่ก็ตามเถอะแต่มันไม่สามารถสื่อได้ในทุกเรื่อง มันสื่อได้เพียงแค่จุดเล็กๆเท่านั้น สื่อให้คนเข้าใจไม่ได้ เปรียบดังว่าท่านลองพิจารณาดูนะครับ ท่านจะอธิบายโดยใช้คำพูดอย่างไรให้คนตาบอดเข้าใจว่าสีแดงกับสีเขียวมันต่างกัน ท่านจะพูดจนปากฉีกถึงหูท่านก็อธิบายให้คนตาบอดเข้าใจไม่ได้เพราะเขาบกพร่องทางจักขุประสาท เมื่อ ตาเขามองไม่เห็นจะอธิบายเออสีแดงนะมันก็มันก็แดงๆนะคล้ายๆสีส้มเฮ้ยแล้วสีส้มคืออะไรวะ อ่ะสีส้มนะมันก็อ่อนกว่าสีแดงนิดนึงมีสีเหลืองผสมแล้วสีเหลืองมันคืออะไร พูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอกครับเพราะมันสื่อสารกันไม่ได้เนื่องจากว่าพื้นฐาน ต่างกันแล้วก็มีข้อบกพร่องอย่างนี้ ภาษาเช่นกันครับอย่าให้บิดเบี้ยวอย่าประดิษฐ์คำมากมายคนที่ประดิษฐ์คำใน Facebook ใน YouTube เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดก็คือพวกมีปมด้อย อยากได้คนอื่นกดไลค์กดแชร์หรือมิฉะนั้นก็ต้องการที่จะโฆษณาชวนเชื่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ออกมาวิ่ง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 ทักแม่ค้านิดนึงนี่แหละเป็นผู้ว่าที่เก่งมันเก่งที่ไหนครับมันบริหารที่ไหนล่ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีหน้าที่บริหารมีหน้าที่ตัดสินใจ ไม่ได้มีหน้าที่ทักคนกวาดขยะแล้วก็ เดินชีโปชีเบไปตามข้างถนนมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นคนก็ไม่รู้ว่าหน้าที่คืออะไร พอเห็นมันทำอย่างนั้นก็แส่ซ้องกันไปเพราะความไม่รู้ นายพลเนี่ยเขาไม่ลงไปรบในสนามเพลาะกับพลทหารเพราะว่า หน้าที่นายพลเนี่ยพลทหารทำแทนไม่ได้ และหน้าที่พลทหารนายพลก็ทำแทนไม่ได้เนื่องจากว่า ฝึกมาต่างกันประวัติต่างกัน ภารกิจแตกต่างกันไป ถ้านายพลลงไปรบในสนามเพลาะแล้วใครจะบัญชาการรบในภาพรวม ใครจะออกคำสั่งยุทธการ ใครจะกำกับดูแล มันไม่มี มันโบหายไป ไอ้นี่ก็ไปเยอะๆอยู่ในสนามเพลาะยิงปืนโป้งป้าง เห็นไหมครับว่าระบบของเราเนี่ยคือระบบการแบ่งหน้าที่กันทำ มาจากพื้นฐานที่เรียกว่า bureaucracy ที่แม็กซ์เวเบอร์เขาชี้เห็นชัดเจนแล้ว ดังนั้นก็ต้องทำตามหน้าที่ที่กำหนดไว้ ไม่ใช่หน้าที่นี้ทำไม่เป็นทะลึ่งไปทำหน้าที่อื่น ไอ้พวกชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าความรู้แทบไม่มีก็แซ่ซ้องกันไป นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับ อะไรก็ตามต้องยืนหยัดความถูกต้องไม่บิดเบี้ยว ไม่มีหลักอะไรใช้หลักศีลหลักธรรม ถึงแม้คนไทยส่วนใหญ่ไม่มีศาสนาก็ตามเถอะ แต่ก็คงต้องเคยได้ยินว่าอะไรถูกอะไรผิด แล้วก็นำนั้นมาเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติตน จึงไม่มีคนดีๆที่ไหนใช้คำว่าใครๆเขาก็ทำกัน ใครพูดเช่นเช่นนั้น ชั่วทุกราย ผมพลตรีดรอนุชาติบุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคืนวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา จะมีการเสวนากันเรื่องตลาดสินค้าไทยในออสเตรเลีย ท่านที่สนใจขอเรียนเชิญมาร่วมกิจกรรมเสวนาออนไลน์ ทางห้องเรียนและก็รหัสเข้าห้องในภาพที่เห็นนี้ สวัสดีครับ